100 ล้าน แท้เนี่ยผมไม่ปล่อยให้พลาด เป็นล้านนะ
จะรีบไปไหนอย่าเพิ่งไป
ที่ลาดพร้าว 87 นะครับ ก็ คุณตาท่านหนึ่งนะครับ ให้มาดูพระที่บ้านแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าหน้าพระมีอะไรบ้าง
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นะครับแต่คุณตาบอกห้ามถ่ายนะเรื่องราวเดี๋ยวมันยาวเหยียด
เขาเก็บความคับแค้นไว้แน่นอกนานนับ10 ปีเต็มๆ
นะครับ อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าพระกันดีกว่า ครับคุณตาสวัสดีครับ เรามาดูกันดีกว่านะฮะไม่ถ่ายคุณตาอย่างเดียว
ใส่ประจำหลวงปู่จุฬาถูกหวยสองหน
มาดูแล้วคุณตามีอะไรบ้าง
เอานี่ให้ดูก่อน
ครับ โอ้ยอันนี้พระใหม่นะคุณตาครับ
ไม่ใหม่ละ
กิ่งพวกนี้ยังนะครับกิ่งพวกนี้มันอ่ะผมให้ซูมมาดูหน่อยครับ นะกิ่งพวกนี้ยังไม่ใช่นะครับเนี่ยเป็นทองเหลืองล้วนๆคุณตา
ใช่ทองเหลือง
เป็นทองเหลืองล้วนๆยัง
นี่องค์นี้
อันนี้ท่าก็มีขายคุณตาดูดิ อย่างเงี้ยพี่ๆอย่างเงี้ยนะปุ่มหมุนเนี่ยอย่างเงี้ยองค์แท้ๆองค์เป็นล้านนะฮะ นี่ยังไม่ใช่คุณตาผมบอกเลยยังไม่ใช่
นี่รับมาจากวัดเลยนะ
ครับเนี่ย <laughs> ครับยังไม่ใช่ครับ
มีสององค์เนี่ย
เนี่ย
หลวงปู่มั่น
ปุ่มหมุน
จากวัดเลย
ยังไม่ใช่ครับคุณตาเชื่อผมเถอะยังไม่ใช่ผมขายไม่ได้พระอย่างนี้ พระอย่างนี้ผมขายไม่ได้ ครับเนี่ยอาจารย์ฟันอาจารย์โลเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งเงี้ย นะครับ
จันฟัน
ยัง ไม่ได้ ยังไม่ได้คุณตานี่ถ้าผมเห็นหน้าพระแบบนี้ผมไม่ต้องมาคุณตา ผมว่าผมลองดูตามความรู้สึกนะครับวัดระฆัง อย่างเงี้ยสมเด็จใหม่มากนะครับคุณตาเชื่อผมเถอะ นะผมซื้อขาย
ผมได้ใหม่ทั้งนั้นทั้งหมดนั่นนะใหม่ทั้งนั้นนะ
ครับ ครับ คุณตาเชื่อเถอะผมซื้อพระมา ตัวเงินเนี่ยเป็น100 ล้านแล้วไม่ต้องห่วงครับถ้าแท้เนี่ยผมไม่ปล่อยให้พลาด
ใช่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 
กำไรเนี่ยผมเอาแน่นอน
ใช่ใช่
ครับ
เอาทีละขั้นทีละขั้น
เอาที่ผมเอาที่ผมไปได้ดีกว่า
เอาทีละขั้น
ครับ ครับ
อันนี้ขั้นหนึ่งอันนี้ขั้นหนึ่งอันนี้ขั้นหนึ่ง
ครับเพราะคล้าย มีครีมไหมครับ เพราะคล้ายดูด้วยตาเปล่าสองขอบด้วยขอครีมหน่อยนะ
สองขอบสองขอบเขาเป็นท้ายเลย เนี่ยอันนี้
อันนี้แท้นะ
นะ
แท้ย้อนยุคจะดูสองขอบอันนี้คุณตาขอครีมนะครับ กล้องหน่อยครับคุณตา ผมลืมกล้องมา
สองกระเป๋าอยู่ข้างใน
ครับเอามาเลยครับเอามาเลยครับบอกเลยคุณตาเดี๋ยวผมไปดูก็ได้
ยกไม่ไหว แต่ว่าเป็นของใหม่เห็นหลานชายบอกว่าของใหม่ของเขาเอาทั้งนั้น
Yeah, boy.
อันนี้รับประกันได้เลยว่าของแท้
ไม่ต้องประกันผมครับผมซื้อ
ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
ครับที่ปรึกษาพิเศษเลยนะฮะ ครับสักครู่นะครับขอ
เหนื่อยจากยิ้ม
A few moments later.
ปู่เขียวหลงบนปู่เอี่ยม ปู่ทิม22ครับยังครับคุณตา ยังคุณตายังอันนี้เป็นพระแท้ แต่ยังไม่มีมุมขายครับ
ดึงออกมาเลย
ได้ไหม
ยังครับคุณตา
ยังเลยเหรอ
ไม่ทำไมดูเลยง่ายเร็วจัง
อืม
สักองค์หนึ่งก็ยังดี
อื
มาดิครับ
ม
อันนี้อันดับหนึ่งเลย
สักองค์หนึ่ง
เทลงไปเลย
มีสะดุดตาไหม
ยังเลยครับ ยังเลย
ยังเลยเหรอ
อันนั้นอันเนี้ยหายากหาไม่ได้ไอ้ มีไอ้โค้ดเก้ารอบองค์อ่ะ
ยังเลยครับคุณตา
ฮะโค้ดเก้าอ่ะ
ยังครับ ยังไม่ชอบยังไม่ชอบยังไม่ชอบ
อ๋อเราไม่ใช่สายนี้
ใช่เราเล่นทุกสายคุณตาแต่ว่าพระมุมนี้ยังไม่ได้
มีแต่แบงค์
อ๋อไม่มีพระแล้วนะครับคุณตา
มีอีกแต่ว่ามันใหม่
ใหม่ก็ได้นะปี 3กว่า4กว่า
โอ้เนี่ยเหมือน หลวงปู่ศิลาเนี่ย พอได้มาเนี่ย พอออกจากวัดมา ถูกรางวัลที่สอง ได้มา
เป็นแสนๆเลยนะ
นะ
คุณตานี่เป็นนายพลเลยครับอย่างเงี้ย
เป็นนายพลพลโท
อื ม
ที่ปรึกษาพิเศษ ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษา
โอ้ยสุดยอดเลย นี่ไม่มีทีเด็ดที่ได้มามั่งเหรอครับคุณตา
ฮะ
ไม่มีทีเด็ดที่ได้มามั่งเหรอครับ
ก็มีอันนี้
โอ้ย90 กว่าแล้วขอชมหน่อยแล้วกันครับ
ขายไม่ได้ เมื่อก่อนใส่ทอง นะฮะ ปากซอยเขาจี้
รอโดนจี้ไปโอ้ย
ไม่ใช่ เขาจี้กัน
ครับ
เราเลยต้องไปเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดเลย
อ๋อครับครับ
ไม่เอา
โอเคคุณตานี่หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมครับ
มีอีกแต่ว่า
ลองดูก็ได้
เอามาให้เราดูเราก็บอกว่าไ
ไม่ไปใช่ไหมเยอะ
ม่พอใจอีกแล้วไม่น่า
ครับครับ ครับ อย่างนี้ต้องไปขายในห้างคุณตา
อุตส่าห์ให้เดินทางมา
ครับไม่เป็นไรคุณตาไม่เป็นไร
เนาะอย่างน้อยหยิบไปสักองค์หนึ่งอันองค์นี้ก็ยังดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณตาพระแบบนี้ไม่มีมุมจริงๆคุณตา
เหมือน เนี่ย ของลูกน้อง พลตรี เขาปล่อยไป 15,000
ยังไม่ถูกใจเลยคุณตานะพระประมาณนี้นะพี่ๆนี่อย่างนี้ อย่างนี้นะโอเค ดูนะเดี๋ยวว่าทำไมผมไม่ซื้อ
เนี่ยสององค์เนี่ยไม่รู
เดี๋
้ที่ไหน
ยวว่าทำไมผมไม่ซื้อเห็นไหมครับพี่ดูนะอย่างเงี้ยทองเหลืองจ๋าอาเลย นะ
สององค์เนี่ยไม่รู้ที่ไหน
นี่นะ ดูนะทำไมผมไม่ซื้อ นะครับ เห็นไหมเผื่อใครสนใจนี่เดี๋ยว ผมติดต่อให้นะแต่ผมเนี่ยไม่มีมุมขายภาพแบบนี้แน่นอน
นะ
นี่ โอเค
มีหลวงพ่อคูณอ่ะ
นี่นะฮะ โอเค
หลวงพ่อคูณนะ
ครับ
ที่มีทั้งหมด30 องค์30
นี่นะ
องค์นะคุณตามีองค์หนึ่งมีโค้ด9 ตัวรอบมา รอบองค์อ่ะอันนั้นราคาเป็นแสน
ครับครับเดี๋ยวยังไง
แต่ว่าไม่ใช่สายของเรา
ครับ
ใช่ไหม
ก็ซื้อทุกอย่างนะครับที่สากลนิยม
เปิดห้างที่ไหน
ไปหาผม SC สายใต้ก็ได้ครับผมซื้อหมดรับซื้อรับเช่าหมด
สายใต้
สายใต้หมด
สายใต้กำลังปรับปรุงใหม่
ครับทำนานแล้วครับ
ใช่
ครับเดี๋ยวอย่างนั้นถ้าคุณลุงให้ดูภาพใหม่ก็ได้ลองดูอีกทีก็ได้มาถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะได้กลับผมอยากจะมาช่วยเหมือนกัน
มี หลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัด
โอ้โหใหม่กิ๊บเลยอย่างนั้นนะ
ใหม่ขึ้นเลย
อืม
ไม่
ครับใหม่กิ๊บเลย
มัน แล้วก็อย่างอื่นก็มีแต่ว่าใหม่
โอเค
มันใหม่
โอเคโอเค
มันใหม่อุตส่าห์ขับรถมา
ไม่
มาไกล
อยู่ที่ไหนรู้
เป็นไร
ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะ
ว่า บ้านไม่อยู่นะ จะรีบไปไหนอย่าเพิ่งไปคุยกันหน่อย
ครับคุณตา ออกมาก่อนเลยครับเดี๋ยวผมต้องไปไลฟ์สดอีกคุณตา
เออ ไปไลฟ์สด
ใช่ต้องไลฟ์สดขายพระอีกครับ
อืม
ครับ
เป็นสัญชาติอะไรอ่ะ
ไทยครับไทยครับ
นะ
ไทยครับคนไทยครับ
แล้วทำไมใช้ชื่อ
ก็แล้วแต่จะใช้ครับแล้วแต่จะใช้ครับเมื่อก่อนใช้น็อตปากีแต่ปากีนี่ขายโรตีไม่รวย
หล่อไหมคะ
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งรีบนะ อุ้ย ไม่ดอมใหม่
ไปดูไบดีกว่านะรวยคุณตานะ
อืม
โอเค
เออเพราะว่ามาดูวันนั้นอะอะไรไม่รู้อะที่ผู้หญิงที่เราเปิดร้านใหม่ๆอะทำ
อ๋อในคลิปผมใช่ไหมขอบคุณคุณตาขอบคุณคุณตา
ใช่ ในคลิป ดูคลิปเราอะ
อืม
ครับ
กำลังอยู่สองคนกับเพื่อน
ครับ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเราประมาณ เอาทำเอาพระไปขาย
เอาพระมาขาย
ค่ะ
ไปขายแล้วก็เสร็จแล้ว
ครับ
ให้เพื่อนนะเอาไปขายต่อ
ครับ ครับอ๋อ
ปรากฏว่ากลายเป็นพระเก๊
ครับ
อะไร
ครับ
คุณตายเออน่ารักดีเว้ยสองคน
ครับ ทำเป็นละครครับเป็นละครคุณตา ครับ
เล่นละคร
ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเงินสดนะครับ 092-837-5218 นะวันนี้ปราชัยนิดนึงเพราะไม่ได้ดูหน้าพระนะครับพี่ๆท่านใดก็ส่งพระมาดูทาง LINE ทาง Facebook ของผมก็ได้นะครับหรือพี่ๆท่านใดที่ต้องการพระเครื่องนะครับ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับผมไลฟ์สดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับวันนี้ผมลาพี่ๆไปก่อน นะพบกันคอนเทนต์หน้าวันนี้เรียบร้อยแล้วฮะสวัสดีครับ